ตอนนี้นะคะเรามาดูนะคะ ขั้นตอนนะคะในการที่ เราจะ ส่งมอบนะคะตู้กาแฟนะคะ เราก็จะมีซีลชั้นที่1นะคะ ก็ซีลกันกระแทกก่อนนะคะ แล้วก็พอชั้นที่2มาปุ๊บนะคะ เราก็จะ เอา กระดาษนะคะ ห่ออีกรอบหนึ่งนะคะ การป้องกันนะคะ การ เสียหายนะคะ ส่วนนะคะอะไหล่อุปกรณ์ทุกอย่าง กุญแจหรือว่ามือจับนะคะ จะอยู่ในโครงท่อนบนนี้นะคะ ท่อนที่มันเป็นท่อนด้านบนนะคะ ส่วนผงกาแฟนะคะ หรือแก้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะอยู่ในท่อนล่างนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครสั่งเยอะก็ ชั้นล่างแบบนี้นะคะ มันก็จะมีผงกาแฟมีแก้วนะคะ แต่ว่าอะไหล่อุปกรณ์ทุกอย่างจะอยู่ชั้นบนนะคะ ส่วนกุญแจเครื่องนะคะ แล้วก็ใบรับประกันนะคะ จะอยู่ในกล่องเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะส่งมันจะมีอยู่3กล่องนะคะ กล่องเครื่องตัวนี้ประกอบกล่องเครื่องด้วยค่ะ ประกอบกล่องเครื่อง นี่คือกล่องเครื่องนี้ก็จะมีเครื่องนะคะ เราก็จะใส่ เขาเรียกว่าจะใส่โฟมนะคะ ป้องกันนะคะ ไม่ให้เครื่องกระแทกนะคะ แล้วเราก็จะประกอบใส่กล่องนะคะ แล้วก็ ที่ในกล่องเครื่องนี้นะคะ ก็จะมีกุญแจเครื่องอยู่ข้างบนนะคะ พร้อมใบรับประกันนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าบอกอุ้ยกุญแจเครื่องอยู่ที่ไหนนะคะ มันจะอยู่ในใบรับประกันเป็นซองแบบนี้นะคะ นี่ค่ะกุญแจเครื่องจะอยู่ที่นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะเราจะใส่ไว้ในกล่องของเครื่องเลยนะคะ นี่ค่ะในการประกอบแล้วก็จะ โอเค นะคะ เราก็จะประกอบใส่ถุงก้อนนะคะ ถุงครอบกันก่อน อุ้ยระวังอุปกรณ์ร่วงแล้ว โอเค ใส่ครบทุกอย่างนะคะ อุปกรณ์ที่เราใส่ เข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวขอเปิดดูนิดนึงนะ อุปกรณ์มันก็จะมี ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอากุญแจจากนี้นะคะไปเช็คดูเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ขอเช็คให้ลูกค้าดูแป๊บนึง นี่นะคะ เราก็จะเปิดดูปุ๊บ อุปกรณ์นะคะ ในนี้นะคะ ก็จะมีนะคะ กล่องใส่ผงกาแฟนะคะ แล้วก็ตัวปั๊มน้ำนะคะ แล้วก็กุญแจล็อก เงินนะคะ แล้วก็กล่องใส่แก้วนะคะ ทุกอย่างก็จะอยู่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือข้างในเครื่องนะคะ แล้วเราก็จะปิดเครื่องปุ๊บนะคะ แล้วเราก็จะเอากุญแจอันนี้นะคะ มาใส่ไว้ในใบรับประกัน นี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ไว้ในตัวเครื่องนะคะ นี่ก็คือว่า ตัวเพราะฉะนั้นเวลาเราส่งของลูกค้าเนี่ยค่ะ เราจะมี3กล่องนะคะ มีท่อนบนท่อนล่างแล้วก็ตัวเครื่องนะคะ จะเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้ นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ